เลข ห้าเก้า หรือ เก้าห้า ในเบอร์มือถือส่งผลอะไรบ้างกับผู้ที่ใช้ รายการเทปนี้ ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากกันค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim เจ็ดแปดเก้าได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรีที่นี่ทุกวันพุธในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต ช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับท่านที่ฝากข้อความมาทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการ วันนี้ท่านที่โชคดีคือคุณกมลนันท์ เพศหญิง อายุ หกสิบห้า ปี อาชีพแม่บ้าน ดูแลคุณพ่อป่วยติดเตียง และดูแลน้องแมวถึง สามสิบ ตัวเลยค่ะ ดูแลน้องหมาอีก สี่ ตัว เบอร์มือถือที่ใช้วันนี้คือหมายเลข ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้า สี่เก้าห้าสี่ คำถามที่ต้องการทราบคือใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้มีโอกาสที่ชีวิตจะดีขึ้นบ้างไหม คุณไก่ขอบอกเลยนะคะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เสียค่ะ โอกาสดีๆคงเกิดยาก เบอร์มือถือแบบนี้ส่งผลให้ผู้ใช้มักมีปัญหาเกี่ยวกับการเจรจา คำพูดมักไม่มีน้ำหนัก วาจามักทำให้เกิดความทุกข์ ผู้ใช้มักเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง คิดแปลก คิดต่าง รสนิยมไม่เหมือนใคร เป็นคนช่างพิถีพิถัน ค่อนข้างเป็นคนที่ออกจะดื้อรั้น เชื่อคนยาก ในเรื่องของความรักมีผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนมีอะไรโดนใจให้ต้องอยู่คนเดียว ในเรื่องของสุขภาพต้องระวังเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง ลำไส้ กระเพาะอาหาร เบอร์นี้คุณไก่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ถ้าต้องการให้ชีวิตที่มีดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องของเลข ห้าเก้า หรือ เก้าห้า เมื่อถูกร้อยเรียงถูกที่ถูกตำแหน่งในเบอร์มือถือจะส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนเฉลียวฉลาด มักได้รับความช่วยเหลือและอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ มีความคิดที่ล้ำสมัย เป็นคนจิตใจดี เป็นนักวางแผนที่มีความละเอียดรอบคอบ มักมีโชคลาภและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้เลยค่ะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ best seller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กดไลค์แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ข้อที่สอง แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดรไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า ความสวยงามของการได้รักใครสักคนคือการให้ความรักออกไปและไม่เรียกร้องสิ่งใดกลับมา คุณไก่ขอให้ทุกท่านมีความสุขเป็นที่รักและมีชีวิตที่ดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim789 ได้เลย Oh, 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 oh.